เรามาคุยกันถึงเรื่องสุขภาพบ้าง
ครับ
สุขภาพเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ
สุขภาพดีขึ้นครับช่วงโควิดผมว่านะคิดดูเมื่อก่อนเราออกไปปาร์ตี้ทุกวันอ่ะเรานอนกี่โมงตีสี่ตีห้า
อ่า อ่า อืม
เราดื่ม สุราไปกี่แก้ว
อืม
ต่อคืนใช่ไหมครับ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าอยู่บ้านดื่มคนเดียวมันก็แก้วเดียวเท่านั้น
อืม
นอนไม่เคยถึงเที่ยงคืนก็หลับแล้วตื่นเช้าเดี๋ยวนี้แบบยิ่งช่วงนี้ก็ทำงานร้านหมูทอดด้วยนะ
อ่าโอเค
ก็พอมาเป็นพ่อค้าอาหารนี่มันก็ยิ่งตื่นเช้ามากเลย
อ่า <laughs>
ใช่มันเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลยอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยคือโอกาสที่ผมอยากจะมาพูดกันในวิกฤตนี้นะครับว่าจริงๆแล้วตุลเนี่ยเป็นน่าจะเป็นศิลปินคนแรกๆเลยมั้งฮะ ในช่วงที่ไอ้โควิดมันเกิดแล้วก็แบบมาทำเปิดร้านขายหมูทอด
ใกล้บ้านครับ
หมูทอดแม่พิมพ์
แม่พิษ
แม่พิษหมูทอดแม่พิษซึ่งไอการทำตรงนั้นจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสที่ตุลไม่ได้มองว่ามันจะเป็นการสร้างรายได้หรือการเอาตัวรอดใช่ไหมตรงนั้นเรื่องราวมันเป็นมายังไงฮะตุล
หมูทอดแม่พิษ เรื่องรายได้นี่ก็ตอนทำร้านหมูทอดก็มองเป็นเรื่องรองนะ
ครับ
เรื่องแรกก็คือเราสามารถจะทำอะไรได้ในช่วงที่เราทำอย่างอื่นไม่ได้มากกว่า
อืมอืม
อย่างแม่พิษเนี่ยก็คือดีเจพิชชี่
ครับ
ก็เป็นทำงานดีเจมากับผมเนี่ยแหละเราเปิดเพลงสร้างปาร์ตี้ด้วยกันบ่อย
อืมอืม อ๋อเดี๋ยวนะ พิชชี่คือคนที่ตอนแรกที่เราที่ตุลบอกว่าเขาแบบมีเซนส์ว่าเฮ้ยมันมาแน่นี่คือคนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ตอนนั้นเรานั่งกินกาแฟกันอยู่ที่ร้าน
เออ
94 Coffee แถว Golden Place
ครับแถวบ้าน
แล้วก็คุยกันเรื่องนี้แหละคุยกันเรื่องโอ้โหเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันจะได้ยินข่าวจากอู่ฮั่นเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม เออ
ประเทศอื่นเขาเริ่มปิดเมืองจำได้ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เขาก็คงคิดว่าเนี่ยสักวันอ่ะมันจะต้องกรุงเทพจะต้องมีอย่างนี้แน่ๆก็ประมาณเขาเริ่มไหวตัวประมาณต้นมีนา
อันนั้นคือมกราหรือกุมภานะ ต้นมีนาโอเค
ทีนี้ปุ๊บพอเริ่มไหวตัวปั๊บ เหมือนโชคช่วยอ่ะ
อืม
มันมีปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้านเรา
อืมอืม
ปั๊มปตท.ตรงข้ามเยื้องๆกับสถานทูตเขมร
อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้เราก็ขับรถผ่านไปเฮ้ยมันมีล็อกว่างพอดีเว้ย
<laughs>
พิชชี่ก็เลยเฮ้ยแวะกันพี่ตุล
อ่าอ่า
แวะไปดูหน่อยปุ๊บ
อ่า
เดินเข้าไปหา เจ้าของปั๊ม
อืม
พี่คะพี่คะ ล็อกนี้ว่างค่าเช่าเท่าไหร่พอเขาบอกค่าเช่าโอ้โหมันเป็นค่าเช่าที่ถูกใจแล้วจ่ายไหวพอดี
อ่าอ่า
ก็มัดจำเลย
อ่า
ตัดสินใจกันแบบรวดเร็วมาก
แล้วตอนนั้นคือรู้ไหมว่าเราจะทำร้านหมูทอด
ก็
หรือว่าเราแค่เห็นพื้นที่แล้วมันที่มันว่างอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่าเราจะทำอะไร
มัน คิดว่าจะขายอะไรที่ง่ายๆ
อ่า
พิษเนี่ยเขานอกจากดีเจเขาก็ชอบทำอาหารอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
แต่นี้เรา เขาทำอาหารให้พวกผมมากินบ่อยท
เอีอ
นี้ในละแวกพวกผมจะมีกลุ่มคนที่อยู่ละแวกเหม่งจ่าย
ครับ
เป็นเพื่อนฝูงที่ทำงานด้านบันเทิงด้านดนตรีเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็พิษเนี่ยก็จะทำอาหารให้ทุกคนรับประทานกันจนเรามั่นใจว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ครัวที่ฝีมือดี
ครับ อืม ครับ
พอเราได้ล็อกเนี่ยเขาก็ต้องมาคิดแหละว่าเมนูอะไรที่มันจะขาย ขายง่ายๆ
เออเออ
ดังนั้นหมูทอดมันก็เป็น choice แรกๆที่ขึ้นมา
ครับ
เพราะว่ามันซื้อง่ายขายคล่อง
อืมอืมมันทานง่ายอ่ะมัน
เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้
ใช่ไอ้ moment ตอนที่ตุลตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงว่าเอ้ยต้องทำมาทำร้านนี่แหละ
ก็แค่รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสให้เพื่อนได้ทำงานผมว่าจริงจริงจริงเพื่อนเพื่อนเป็นส่วนหลักเพราะว่าเขามีความสามารถทางการทำอาหารใช่ไหม
อื ม ครับ
เขาก็น่าจะได้ใช้ skill ตรงนี้ออกมาเป็นประโยชน์กับชีวิต
อืม อืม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 
ผมก็ support
อืม
เพื่อนก็เลย หุ้นด้วย
อืม
ใช่แล้วก็เนี่ยมาช่วยกันทำให้ เราทำงานได้ใกล้บ้านมันสะดวกมากเลยเพราะตอนนั้นแบบนโยบายรัฐบาลบอกว่าให้ work from home ใช่ป่ะถูกต้องไหม
<laughs> เข้าล็อกเข้าทางเลย
ลุงตู่บอกว่าให้ work from home เราก็เป็นประชาชนที่เราก็เชื่อฟังรัฐบาล
<laughs> โอเค
ก็ work from home เพราะว่าปั๊มน้ำมันก็อยู่หน้าปากซอยบ้านเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
หมูก็ทอดจากบ้านของพิษ
ครับ
แล้วก็ทอดเสร็จก็เอามาเติมในร้านได้
ก็คือพิษอยู่แถวนั้นด้วยป่ะ
แถวนั้นแล้วก็คือ
อ๋อ
community ย่านเหม่งจ่ายผมเนี่ยก็คือถือว่าแข็งแรงมีเพื่อนๆที่เป็นดีเจนักดนตรีอยู่ใกล้ๆกันเยอะเราก็พยายาม
อ่า
support กันเวลาใคร ไม่มีงานน้อยงานมากเราก็เอื้อกัน
อืมซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะขาดรายได้
แน่นอนเพื่อนเพื่อน
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเป็นพิชอย่างพิชชี่เขาเป็นดีเจอย่างเดียวถูกป่ะ
ส่วน ดีเจกลางคืนครับทำงานกลางคืนใช่ครับ
อ๋อเออเออก็พอโควิดมาปุ๊บก็ไม่มี
แน่นอนแน่นอนก็คนทำงานกลางคืนทำงานไม่ได้แน่นอน
อืม อืมอันนั้นคือเหตุผลที่ตุลพยายามจะสร้าง community เหม่งจ่ายเพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆที่เดือดร้อนจากโควิด
คือผมก็คือพยายาม support กันอ่ะผมว่าเพื่อนเพื่อนของเราเนี่ยเวลาใครขาดเหลือเราจะโทรถามกันเฮ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้มีงานไม่มีงานเอ้ยถ้าเกิดคนนี้พอจะมีงานเราก็แนะนำกันได้
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
อย่างแถวเหม่งจ่ายจะมีเพื่อนผมอีกคนนึงชื่อคุณเปเล่
อ่าอ่า
คุณ เปเล่ที่ทำ production
เปเล่เปเล่เปเล่
คริสโตเฟอร์
อ่าโอเคอ่า
เขาก็พยายามจะสร้างชุมชนเหม่งจ่ายว่าชาวเหม่งจ่ายใกล้ๆน่ะต้องช่วยกันนะเรากินของใกล้ๆ
อืม
เราถ้าเรามีงานสมมติเรามีงาน production เราก็เรียกใกล้ๆเราก็ให้คนทำเพลงอยู่ใกล้ๆละแวกใกล้ๆซึ่งคุณเปเล่ก็ช่วยเหลือในชุมชนนั้นเหมือนกันโดยการกระจายงาน
อ๋อ
แล้วบางครั้งก็มาถ่ายงานแบบกองโจรที่ออกกองได้แบบ4คน 3 คน
สี่คนห้าคนห้าคนอ่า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 
อะไรอะไรอย่างนั้นน่ะมัน
อ่า
ก็จะมีวิธีการทำงานที่เอาละเราเอาคนใกล้ๆในชุมชนที่แค่ปั่นจักรยานก็เจอกันได้แล้วมาทำงานด้วยกันดีกว่า
อืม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  เราโปรโมทไอ้ community ตรงนี้ยังไงฮะคือตอนนี้เรามีร้านหมูทอดแล้ว แล้วมีร้านอื่นที่เข้ามาร่วม
ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีตอนนั้นมีดีเจ Stargazer
อ่า
อยู่ในซอยเดียวกับบ้านพิษนี่แหละ
โอเค
ปกติเขาก็เป็นดีเจมีรายได้จากการเปิดเพลงกลางคืน
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้ก็มาเป็น expert เรื่องลาบคั่ว ลาบชื่อลาบทาซานบอยก็สามารถจะสั่งเขาได้เขาก็ส่งอยู่ในละแวกเหม่งจ่ายนั่นแหละเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ส่งแถวนั้นแหละใกล้ๆครับ
<laughs> อ่า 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 โอเค ก็พยายามจะบิวตรงนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อน
เพื่อนๆครับแล้วก็มีเนี่ยอย่าง นักดนตรีหลายคนที่อยู่เหม่งจ่ายก็ทำอาหารเช่นคุณแชมป์วงทาบาสโกก็มีร้านอาหารใต้
อืมอืม
ใช่ดีเจหลายคนก็พุททำพายได้ก็ออกมาทำพายเพื่อนก็มีบางคนทำขนมก็ออกมาทำขนมขาย
อ่าฮะอันนี้คืออยู่ในละแวกเดียวกันหมดในปั๊มน้ำมันนั้นปะ
มันไม่ได้ในปั๊มครับเอาว่าใกล้ๆนะ
หรือว่าอ๋อโอเค ใกล้ๆกัน
เหม่งจ่ายนี่มันขับมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวก็ถึงขี่จักรยานคือแป๊บเดียวก็ถึงกัน
<laughs> อ่าโอเค
แล้วก็ ที่แปลกคือแบบเพื่อนๆที่ทำงานกลางคืนดันบ้านอยู่แถวๆนั้นกันหมด
มันก็เหมือนกับเป็นโอกาสประจวบเหมาะพอดีที่ทุกคน
อืม
ว่างจากงานแล้วล่ะเพราะว่าโควิดแล้วก็ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัวในการทำอาหาร
ครับ
ในการทำ production บ้างทำอะไรบ้างวันนี้ไอ้พวกskill
อืม
ต่างๆพวกนี้ก็คือมารวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่ ใช่ซึ่งแบบบางคนพอช่วงที่ใช้เวลา ทำงานไม่ได้ก็ใช้ skill ตัวเองมาทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
อืม ครับ
บางคนก็ทำเพลงใส่ Music Library อัปโหลดขึ้นไปก่อนรอเหมือนกับพวกไอ้
ครับ
Shutterstock หรืออะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมฮะ Audio Jungle อะไรเงี้ยบางคนก็ทำแบบนั้นก็คือมันระหว่างที่ทำงานไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะให้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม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  อืม เออเออ
ใช่ไหมฮะบางคนก็โอเคมาทำคลิป DJ Live
ครับ
ลองดูที่ว่ามาทำ DJ Live Streaming เป็นยังไง
อืม
บางคนก็ลองทำเขาเรียกว่า Virtual Club
ครับ
เพื่อน DJ ของผมบางคนก็ทำ Virtual Club ก็คือ
อืม
เหมือนไปเที่ยวคลับแต่ไม่ต้องไปคลับจริงๆก็ให้เราเปิดดูกันทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
อ๋อ เออก็เหมือนกับ
ก็ทดลองใหม่
อย่างที่แรกตอนแรกที่เราคุยกันก็คือไอ้พวกไอ้วิกฤตพวกเนี้ย
ๆอืม
มันเหมือนมันจะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับหลายๆคนเลยนะใช่ไหมฮะมันเหมือนกับเป็นตัวดันเราให้ไป
ใช่ ตัวดันสัญชาตญาณเราให้ออกมาทำงาน
อ่าใช่ไหมฮะไป
คนเรามันมีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดครับมันต้องเอาตัวรอดให้ได้
อืมอืม แล้วเหมือนกับไอ้สิ่งที่เราไม่เคยรู้เราก็จะได้เรียนรู้
ใช่
โดยปริยายเลย
โดยปริยาย
โดยที่ว่า โดยที่แบบเออมึงก็ต้องทำแล้วล่ะ
ครับใช่มันต้องตื่นตัวนะผมว่ามัน
<laughs> ใช่
ก็มองในข้อดีของมันคือมันมาเตือนนะมาเตือนทุกคนว่าไม่ประมาทนะ
อืม อืมอืม
เมื่อสมัยก่อนเราชอบท่องตลอดเวลาแหละ ว่าอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทอย่าประมาทแต่เราไม่ได้เชื่อจริงๆไง
อืม อืมใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มาแบบให้มันเห็นชัดอ่ะ
คือทุกคนเนี่ยที่ทำงานในละแวกผมเขาชอบคิดว่าฉันยังมีแรงอยู่นี่ฉันยังมีความคิดสร้างสรรค์อยู่นี่ไม่มีทางที่อะไรจะมากระทบฉันได้
อ่า เออ <laughs> ใช่
แต่นี่ไงมันมาไง
เออเออมาเหนือความคาดหมายด้วยซ้ำไปแล้วมาเร็วด้วย
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วแล้วก็ทบทั่วโลกอันเนี้ยเนี่ย
มาเร็วแล้วอยู่นานด้วยแล้วมันเป็นปัญหาของทั้งโลกคือพอมันเป็นปัญหาของทั้งโลกอ่ะใครจะมาช่วยใครล่ะมันยากแล้วล่ะมันไม่มีพี่ใหญ่ที่รอดอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยมัน
เออ อืม อืมอืมอืม
พี่ใหญ่ยังเจ็บเลยเองนะอืม
ตอนเนี้ยเนาะอืม ยังจบกันทุกคน
อืม
ทีนี้พอมันเกิดโควิดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันมีคำคำหนึ่งที่เขาพูดกันมาสักพักแล้วล่ะฮะ
อืม
ไอ้คำว่า new normal
เออ
สำหรับตุลเนี่ย new normal คืออะไร
คือจริงๆมนุษย์คนเรามันเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตมาตลอดเวลา
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เอออืมอืม
ใช่ไหมเอาง่ายๆมันทุกอย่างมันนิวได้เสมอแหละมันไม่มีอะไรโอหรอกมัน
<laughs> เออ
วิถีชีวิตมนุษย์มันเปลี่ยนไป
อ่า
ตามสภาพสังคมเศรษฐกิจ
อ่า
โรคระบาดก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่มากระตุ้น ที่เราจะต้องใช้ชีวิตให้แปลกไปเอาง่ายๆอย่างตั้งแต่สมัยก่อนเรามี
อืม
9/11 ใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
เราก็เอาน้ำขึ้นไปบนเครื่องบินไม่ได้เราจะโดนเขาดัก
อ๋อใช่ใช่ใช่ให้ทิ้งอ่า
ให้ทิ้งก่อน ตอนแรกเราก็อึดอัดจำได้ไหมไอ้กูก็กินน้ำยังไม่หมดเดี๋ยวมาทิ้งกู
อ่าอ่าอ่า
แต่ตอนนี้ก็ชิน
<laughs> อ่า
เหมือนกันตอนนี้ New Normal คือเราจะเดินเข้าร้านอาหารก็บอกพี่วัดไข้ใส่หน้ากาก
อ่าอ่าใส่หน้ากาก
ไทยชนะ
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นพฤติกรรมใหม่ที่โอเคต้องทำ
ก็เหมือนกับเป็น พฤติกรรมที่ทุกคนต้องปรับตัว
มันเป็นไปเองอ่ะโดยธรรมชาติตอนนี้เวลาไม่ได้ใส่หน้ากากเดินออกจากบ้านรู้สึกเหมือนโป๊อ่ะ
มันเออ อ่าใช่ไหมเออ
รู้สึกเหมือนผู้หญิงไม่ได้ใส่เสื้อในสงสัยผมแบบเฮ้ยตายละลืมเอาหน้ากากออกมาวันนี้โป๊จังอายจัง
เออ เออตุลคิดว่าไอ้ new normal เนี่ย กับเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาเพิ่งเกิดมาในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีกับผลกระทบเขายังไงบ้าง
ก็จริงๆมันก็เป็นตัวเร่งนะ
อืม
ให้คนตระหนักรู้แล้วว่าโลกจริงๆแล้วอย่างเราเนี่ยเราจะเรียกว่าโลกนี้ว่าโลกจริง
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้คือโลกเสมือนถูกต้องไหม virtual reality
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า virtual โอเค
virtual reality แต่ตอนนี้สำหรับเด็กยุคใหม่
อ่าฮะ
this is reality
อ่าโอเค
ถูกต้องไหมนี่แหละโลกใบนี้แหละมันคือโลกที่เขาทำงานจริง career จริงๆอยู่ตรงนั้น
ครับ
และปลอดโรคระบาดนี่ในนี้
อืม อืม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 
ใช่ไหม ดังนั้นธุรกิจหรืองานอื่นๆเนี่ยที่มันยังอยู่ในนี้มันจะดำเนินได้แม้มีโรคระบาด คุณเห็นไหมว่า
อืมอืม
ตอนนี้เวลาผมมีเพื่อนๆที่เขาไม่มีลูกแล้วอะแล้วลูกเล่นเกมผมก็บอกเลยปล่อยเขาไป
ครับ อืม
เขาเรียกว่า e-sport ลูกคุณกำลังเล่นกีฬาอยู่นะ เขาไม่ได้เล่นเกมแล้วลูกมึงกำลังเล่นกีฬาอยู่เนี่ยเขา
<laughs> เออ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 
ปล่อยเขาไปเพราะว่าโลกมันคนละใบอ่ะ
อืม
คือมันมาถึงทุกวันนี้ผมก็เริ่มเข้าใจหลายๆอย่างแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงในเรทที่เร็วขึ้นมากๆคนยุคเราเนี่ย
อืม ครับ อืม
40กว่าเนี่ย
อืม
จริงๆคือจริงๆในวัยนี้คือควรจะเป็นวัยเกษียณแล้วนะ
อืมอืมอืม
อายุขนาดนี้ถ้าไปสมัครงานตามบริษัทไม่มีใครรับแล้วนะ
ไม่มีใครรับใช่ใช่ใช่
ไม่มี
ใช่ใช่
ถ้ายังมีงานอยู่ก็มีไปแต่ถ้าเกิดออกจากงานเมื่อไหร่เนี่ยเครียด จริงๆมันเพราะว่าโลกใบใหม่มันอยู่ในนี้
<laughs> เออ
เราไปไม่ถึงเลยโลกใบใหม่เนี่ย
ใช่ตุลคิดว่า อันเนี้ยจะคือวิถีชีวิต เป็น normal สำหรับเด็กรุ่นใหม่เลย
แน่นอนแต่โควิดมันมาเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นต่อไปแน่นอนสังคมเรามันจะต้อง cashless society
ครับ
ใช่ไหมครับ cashless society ก็ดีไม่ติดเชื้อไวรัสด้วย
อืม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 
สแกนเอา จ่ายโอนใช่ไหมครับต่อไปทุกอย่างการประชุมมันอาจจะเกิดได้จาก
ครับ
Zoom
อืมอืม
การเรียนมันก็ออนไลน์คอร์สทีนี้เราก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปเรียนมหาลัยแพงๆแล้วเราอยู่ที่นี่เราก็สามารถจะซื้อคอร์สออนไลน์
อืม เรียน อืม
จากต่างประเทศได้เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะผมเองก็ชอบ
อืม อืมอืม
และในอนาคตปริญญาอาจจะไม่สำคัญแล้วเพราะคนทุกคนสามารถจะ select เลือกเรียนพัฒนาความรู้ตัวเองได้
ครับ อืม
ในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆ
อืม
ผ่านสื่อออนไลน์นี่แหละ
อืม
แล้วคนก็จะอยู่บ้านมากขึ้น
ความ ใช่
เนี่ยอย่างเนี้ย ต้นไม้อย่างเงี้ยสมัยก่อนไม่มีนะเนี่ยผมเข้ามาที่ผมบอกวันนี้คุณก็ in trend เหมือนกัน
<laughs> เออ
โควิดเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่รู้ไหมว่าตลาดต้นไม้แบบนี้โตมาก
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเลี้ยงได้
มันจะไม่แย่งอากาศเราหายใจใช่ไหมต้นพวกนี้มัน
อันนี้คือเรื่องแปลกคือจากที่ศึกษาเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันคือต้นไม้ฟอกอากาศจริงๆแล้วต้นไม้จะคายออกซิเจนตอน
ตอนกลางคืนมันจะคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากวนเรา
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ใช่แต่ไอ้ต้นไม้ฟอกอากาศพวกเนี้ยกลางคืนมันออกออกซิเจน
ดีกับเรา
ใช่
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะมันเหมือนอนาคตที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ
ครับ ครับ
จากสถานการณ์โควิดอันนี้
ผมสังเกตมีธุรกิจบางธุรกิจที่เจ๋งมากช่วงโควิดคือหนึ่งคือธุรกิจพวกนี้
เออเออ อ่าอ่า
ผมไปร้านโปรปลั๊กอินเพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์สตรีมมิ่งเหมือนกัน
ครับ
ผมไปจองบอกมีของไหมเขาบอกของหมดทำไมอ่ะทุกๆคนตอนนี้แบบอยู่ที่บ้านมาเป็นดีเจแล้วก็มาทำไลฟ์กัน
อ่าอ่าไลฟ์อ่า
ดังนั้นธุรกิจตรงนี้ดีมากกับธุรกิจต้นไม้เนี่ยอยู่ดีๆก็บูมขึ้นมาคนตั้งหลายคนบอกว่าเฮ้ยยาย่าไปเลี้ยงต้นไม้ต้นใหม่แล้วแบบ
ใช่ Pink Princess
อะไรนะ ตัวนั้นใช่ไหม
อ่า Pink Princess
แล้วคนก็แบบซื้อต้นไม้กัน
ใช่คุณผมว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คนอยู่บ้านด้วยแหละ
ครับ
แล้วไม่มีอะไรทำ
ครับ
แล้วต้นไม้มันก็ไม่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใช่ราคาแพงมากถ้าตอนที่มันยังไม่บูมอะเนาะคือคนก็สามารถจับต้องได้
แก้เหงา
แก้เหงาใช่ใช่เพราะคนต้องหาอะไรทำ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็พวกธุรกิจพวก ผมว่าการฟังเพลงออนไลน์ก็น่าจะบูมขึ้นคิดว่าค่าสมัคร
อ่าฮะ
Spotify
อ่า
Netflix อะไรก็น่าจะได้รับค่าสมาชิกกันมากขึ้น
อ่าอ่าอ่าทีนี้ในมุมมองของตุลในเรื่องของอนาคต
อืม
หลังโควิดเนี่ยในแง่ของการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย
อืม อืม
ตุลว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ผมมองว่า หลังจากโควิดเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจยังไม่ฟื้น
ครับ
ผู้คนต้องเริ่มวางแผนชีวิตตัวเองแล้ว
อืม
สิ่งต่างๆจะไม่เหมือนเดิมคือตอนนี้เราเพิ่งจะคลายล็อกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่การคลายล็อกใช่ว่าจะ benefit ทุกอย่างเสมอไป
อืม
บางธุรกิจผมเชื่อว่าตอนปิดช่วงโควิดขาดทุนน้อยกว่าตอนเปิด
ใช่
ดังนั้นเราจะเริ่มเห็นแผล
<laughs> เออ
บาดแผลเนี่ยมันจะเริ่มโผล่มาในปีนี้ค่อยๆทยอยออกมา
ครับ
หนี้ที่พักไว้3เดือนก็จะต้องกลับมาปกติ
อืม
ทีนี้ NPL อาจจะต้องกลับมาคือธนาคารก็จะเริ่มทวงหนี้ได้ยากขึ้นทีนี้
อืม
หลายๆอย่างมันจะเริ่มแผลทางเศรษฐกิจอ่ะมันจะเริ่มฟ้องออกมาจริงๆเนี่ยประมาณภายในปีนี้ผมว่าแล้วเราจะปรับตัวกันยังไง
อืม อืม
ใช่ไหมครับสถานบันเทิงถ้ากลับมาเปิดได้ใช่ว่าจะมีกำไร
อืม
ใช่ว่าเปิดแล้วจะเปิดได้ถาวรมันอาจจะเปิดแค่
มันจะกลับอืม
2-3 เดือนแล้วก็พิสูจน์ได้ว่า ไม่รอดแล้วก็ปิดไป
ไม่รอดอืม
ดังนั้นคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทั่วไป
อืม
จะปรับตัวได้อย่างไรหรือคนที่ทำงานอยู่ในองค์กร
ครับ
จะรู้ได้อย่างไรว่าจะไม่ถูก lay off แล้วก็เมื่อเทคโนโลยีที่ผ่านมามันพิสูจน์ได้ว่าเทคโนโลยีมันทำงานแทนคนได้ในหลายๆอย่าง
ครับ
บริษัทองค์กรใหญ่ๆก็ต้องลดต้นทุนโดยการตัด cost ที่เป็นส่วนของแรงงานคนออกเป็นเรื่องปกติแล้วโควิดเนี่ยเป็นตัวเร่งเลยที่ทำให้
อืมอืม อืม เห็นได้ชัดเลย
เทคโนโลยีมาทำงานแทนมนุษย์
อืม
ได้มากขึ้นเลย
ทีนี้ตุนมองไหมว่าไอ้สังคมเราเนี่ยเนื่องจากมันเกิดสถานการณ์นี้ทุกอย่างพฤติกรรมอะไรเปลี่ยนไปหมดเนี่ย เราจะอยู่ร่วมกันแบบ act local ไหมหรือ
Local จำเป็นคือผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เนี่ยต้อง
อืม
local เท่านั้น
อืม
เพราะมันไม่มีทางหรอกที่เราจะเปิดประเทศแล้วเราเอาความเสี่ยงจากภายนอกเข้ามาที่จะทำให้เกิด
ต่างชาติอืม
โรคระบาดอีกรอบดังนั้นเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วล่ะที่รัฐบาล ออกมากระตุ้น
อืมอืม
เศรษฐกิจโดยการให้เที่ยวไทยแล้วก็จะช่วยออกค่าห้องให้อะไรเงี้ย
600ใช่ไหมเห็น
อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจตัวเลขแต่ต่อไปผมก็เชื่อว่าทำไมเราไม่ลองทำให้เป็นแบบสนับสนุนของทุกอย่างไทยกินอาหารไทยเที่ยวไทยฟังเพลงไทย
เออ ครับ อืม
ให้ชุมชนเราแข็งแรงผมว่าการทำอะไร
อืมอืม
local เนี่ยมันเจ๋งเอาง่ายแค่การกินอาหารแล้วกัน
ครับ
ถ้าเรากินอาหารที่อยู่บางนาแล้วบ้านเราอยู่สุขุมวิท ตรงแถวทองหล่อเนี่ยค่าส่งก็จะแพงแต่ถ้าเรากินอาหารที่อยู่ในละแวกชุมชน
อ่า อ่า อ่า
โดยการเดินไปซื้อได้อะไรอย่างนี้ชุมชนเราก็จะแข็งแรงใช่ไหมฮะร้านโชห่วยหน้าปากซอยบ้านเราก็จะได้อานิสงส์จากการที่เราไปซื้อของทำไมเราต้องไปซื้อของถึงไกล
ครับ อืมอืม อืม อืมอืม
ถ้าคนในชุมชนช่วยกันสร้างงาน
อืมอืม
ในชุมชนให้ได้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีอย่างเราอยู่เมืองไทยเราจะมีคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
สมมุติว่าเราปลูกกล้วยกินเอง
อ่า
เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่บ้านเพื่อกินไข่
อ่า
อันนี้มันมีประโยชน์กับเราแต่มันไม่เพิ่ม
ครับ
GDP ให้ประเทศเพราะมันไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น
อ่าใช่ถูกต้อง อ่า
แต่กับอีกอย่างหนึ่งสมมติผมเอาไม้ไปตีกระจกรถของคุณยุทธแตกแล้วคุณยุทธต้องไปซ่อมที่ร้านเนี่ย
อ่า อ่า
อันนี้เพิ่ม GDP
เพิ่ม GDP เพราะผมเสียตังค์
ดังนั้นกิจกรรมที่ผมไปทุบรถคุณยุทธเนี่ย
เออ
เพิ่ม GDP ให้กับประเทศชาติมากกว่ากิจกรรมที่ผมเลี้ยงไก่เอาไว้กินไข่เอง
อ๋อโอเค
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า make sense อ่า
ดังนั้น ถึงตอนนี้เราจะให้ความสำคัญ กับตรงนี้อยู่อีกหรือ
อืมใช่อืม
ในโลกที่มันเป็นไปแบบนี้ดังนั้นเราก็เลยจะเห็นภาพที่ตลกมากอาทิเช่นเราเห็นการจลาจลที่อเมริกา
อืมอืม อืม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 
ขนาดนี้แต่ตลาดหุ้นยังพุ่งขึ้น
ใช่อืม
เนี่ยแหละเนี่ยผม
ประเทศไทยก็ด้วยนะหุ้นตอนนี้หุ้นไทยก็ขึ้นปะ ช่วง
ก็ถือว่าอยู่ใน recover ได้เร็ว
อ่าไม่ได้แบบตกควบ ห้าไม่ใช่แบบ700 จุดตอนนี้ก็ยัง1,300
not that bad ใช่
1,400อยู่
ถือว่า recover ได้เร็วกว่าที่คิด
เออ
คือมัน recover ได้เร็วกว่าเศรษฐกิจตลาดหุ้นมันไม่ได้ไปกับเศรษฐกิจแล้วอะคือเศรษฐกิจมันยังเหี้ยอยู่เลย
<laughs> ใช่
มันเนี่ยมันยังมันความเหี้ยมันยังไม่ออกมาเต็มที่
เออ เออเออมันก็ยังมาอีก่เยอะ
แต ว่าดัชนีตลาดหุ้นไป recover ไปแล้ว
ไป อืมอืม
เราจะเจียดจากตรงไหนมาลงทุนอย่างผมเนี่ยถ้าผมทำงานได้เนี่ยผมจะกันไว้ส่วนหนึ่งไว้ลงทุนก่อน
ครับ
บางคนบอกว่าจะ เขาเรียกอะไรใช้ก่อนเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยออมแต่เรามองว่าเราออมก่อน
อืมอืม อืมอืม
เหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเมา
<laughs> ชัดเจน